สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Figma 389 Higma ออกมากันหมด ออกมากันหมดเลย อ่ะ สิ่งที่ได้มา หมีกับปลา สีช็อกโกแลต Figma Higma สิ่งที่ได้มามีหมีกับปลานะครับ มือ ฐานตั้ง อ้าปากได้ มีรูให้จิ้มในปาก จบ อุปกรณ์ที่ได้มานะฮะ ฐาน มือ แล้วก็ถุง ถุงมาตรฐาน Higma หวานหวานน้องหมีช็อกโกแลต ขยับคอไงวะ ขยับได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แต่หมุนเนาะ ไม่น่านะ เหมือนขยับขึ้นลงได้นะ โอเค โอเคครับ ดังลั่นปักเลย ขยับได้ หมุนได้แล้ว ก็คือหมุนอย่างนี้ได้ แล้วก็หมุนทางนี้ได้ ฮะ โอเค สำหรับการขยับของเจ้า Higma นะครับ อ้าปากได้ ก้มหัว เงยหน้า ขยับตัวได้นิดหน่อย แล้วก็เอี้ยวได้ เอี้ยว บิดซ้าย บิดขวาได้นิดหน่อยนะครับ นี่ นี่ โอเค คอก็หมุนได้ อย่างนี้เลย แขน ขาหน้าครับ ขาหน้า ยกขึ้นได้ หมุนได้ มีข้อศอกไหม มันต้องเอ็นไปข้างหน้าหรือข้างหลังวะ หมี พับได้ทั้งหน้าและหลังนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันต้องพับทางไหนวะ หมีน่าจะพับหน้านะ แล้วก็มีข้อมือ เป็นบอลจอยครับ หมุนได้ วืบ แล้วก็วืบ นี่ เช่นกันครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วขาก็หมุนได้ อุ้ย อ่ะ หมุนได้ไม่เยอะ อ่ะ งั้นขาเอาใหม่ เอ๊ะ ทำไมในนี้ขามีรูด้วย โอเค หมุนได้แค่นี้ มากกว่านี้หลุดครับ หมุนได้เท่านี้ มากกว่านี้หลุด เอ้า ทำไมด้านนี้ไม่ได้ ทำไมด้านนี้ไม่ได้ อ๋อ ได้แล้วหลุดเหมือนกัน อ่ะ ถ้างั้นแปลว่าไม่ได้ครับ เข่า หักได้หน้าได้หลังเลย แต่น่าจะเป็นด้านหลังมากกว่าเนาะ นี่ เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ กางขาได้เท่าไหร่ ได้แค่นี้เลย อ้าขาได้แค่นี้ ขาหน้าล่ะ อิสระขึ้นมาหน่อยนึง ประมาณนี้ วึด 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 ข้อเท้าหลัง หมดแล้ว มีเท่านี้เลยสำหรับเจ้า Higma แล้วก็มาดูน้องปลา น่าจะเป็นปลาแซลมอนนะครับ บรรจุถุงมาอย่างดี ใช่ไหม ไม่ใช่แซลมอนใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน อ้าปาก แล้วก็เอาปลายัดเข้าปากไปเลย นี่
ทำไมฉันต้องทนทุกข์แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำ
ต้องด้านนี้เท่านั้นนะ ด้านนี้ไม่ได้ โอ้ เพิ่งสังเกต ปลาหางขยับได้นะเนี่ย มีบอลจอยนิดๆ นี่ ปลามีบอลจอยครับ วืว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  แล้วก็บิดหมุนได้ โอเค สำหรับปลาก็มีลูกเล่นตรงหางนะครับ Higma ยืนสองขา
คนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร แต่อยู่อยู่ไปวันหนึ่งก็มีเธอเดินเข้ามา เมื่อบอกว่ารักกัน
ผมว่าเขาทำสีเข้มไปหน่อยมันมองเห็นยากอยู่นะ
มากมา ย ฉันคือผู้ชายคนเดียวที่มีค่าแต่เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
ถึงมันจะดู สะท้อนแสงก็เถอะ มือที่ได้มาเพิ่มนะครับ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
มือจับอุปกรณ์ก็
มากมา ย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
ซ้ายขวาอย่างละข้าง มือตะปบก็ซ้ายขวาอย่างละข้างครับ
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
เปลี่ยนมือ มือตะปบ
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
มีบอกอ๋อนี่มีบอกด้วยนะ อันนี้ L
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป ก็ทนมานานกับรักที่เธอนั้นลวงหลอก
มือมันจะงุ้มลงหน่อยนึง
คำหวานที่เธอพร่ำบอกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
ถ้าเทียบกับอันนี้มือปกติ
ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เลยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมีค่าปล่อยเขาเข้ามาและพาเธอเดินจากฉันไป เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
นอกจากนี้ก็ยังมีฐานให้นะครับ
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมาย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป
จุดดามอยู่ไหนวะ โอ้อยู่นี่
ทำไมฉันต้องทนทุกข์ เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
เสียบมาได้นะแต่ไม้ดามเอาไม่อยู่
เธอทำให้ได้รู้ ว่าเธอนั้นแค่เหงาใจ ไม่ใช่รัก แค่หวั่นไหว ไปตามสายลม เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมาย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำร้ายจิตใจเรื่อยมา มันคงถึงเวลาที่เธอนั้นจะไปไหนก็ไป
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Higma ครับ Ultraman Z Delta Rise Core ครับ
อยู่ตัวคนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร
Black Widow Harley Quinn Scott Lang Clint Barton ครับ กัปตันมาเวล
แต่อยู่อยู่ไป
Iron Spider
วันหนึ่งก็มีเธอเดินเข้ามา
Hulk Taskmaster Kamen Rider Zero One
เมื่อบอกว่ารักกัน
Son Goku Ultra Instinct ครับ
มากมา ยฉันคือผู้ชายคนเดียวที่มีค่า
Red Mary Mizuki บูมา เท็ด R2D2 C3PO ยามิยูกิ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้